คือเป็นตัวที่ผมซื้อไปประมาณสักบาท50แล้วมันลงไป50ตังค์ <chuckles>
โอ้โฮครับ
แล้วผมดันซื้อเยอะด้วยนะเพราะว่าผมกะว่าผมอยากจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่มีชื่อติดกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
มันไม่จำเป็นเลยอะ แล้วด้วยความคิดเนี่ยด้วยความคิดที่ว่าแล้วเราก็อาจจะแบบว่าคิดว่าเราเก่งด้วยแหละ เพราะว่าเราแบบประสบความสำเร็จมาตลอดไงเราคิดว่าเออ ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องติดชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่กับเขาบ้างอะไรมีชื่อติดอยู่ <chuckles>
เท่นะครับเท่ <chuckles>
เอาแน่นะอะไรเงี้ย
แต่จริงๆมันไม่จำเป็นครับใช่ไหมครับ
เพราะมีชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ต้องมีหุ้นประมาณสัก5 ล้าน6 ล้านหุ้นอะไรเงี้ย ผมก็เลยซื้อไปตามนั้น ปรากฏเฮ้ยลงเว้ย <laughs> ลงมาจนถึง80ตังค์ผมถึงได้คัตไปอะ ก็ลองไปคำนวณดูว่าผมขาดทุนไปเท่าไร แล้วมันลงไปถึง50ตังค์
โอ้โฮครับ
ผมไม่คัตนี่โอ้โฮ
ครับ
เละเลยนะ
แย่เลย <chuckles>
ใช่เนี่ยก็คือประสบการณ์ที่ล้มเหลวเนี่ยประสบการณ์ที่ล้มเหลวเนี่ยผมสรุปได้เลยว่าจากการที่ว่าเราคิดว่าเราประมาท
ครับ
เราคิดว่าเราเก่ง
ประมาทครับ
ใช่คือที่เล่าๆมาเนี่ยโอ้โฮดูสิฟังแล้วเป็นใครใครก็ต้องคิดว่าตัวเองเก่งจริงไหมน้องเช็ค
อืม ครับ
เออเราก็จะคิดว่าอุ๊ยเราก็มีดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดอย่างงี้อยู่แล้วถูกเปล่า
ครับ
โอ้โฮดูสิเราซื้อ RCL 10บาท60บาทเราซื้อ Singer 6บาทได้18บาท20บาท เราซื้อBEM โอ้โฮมาจาก5บาทเป็น10บาทอย่างเงี้ย เออ
อ๋อก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็ทำให้เรา
มันก็ทำให้เราเลย
คิดว่าเราโอเก่งเราประแล้วเรานำไปสู่ ว่าเราประมาทนะครับ
ใช่ก็ก่อนหน้า
คิดว่ามันจะขึ้นต่อ
นั้นเราก็ซื้ออะไรนะที่30บาทลงไป14อันนั้นเราก็ลืมไปแล้วไง
ครับ
ใช่เพราะว่าเฮ้ยหลังจากนั้นเราแบบโอ้โฮดูสิทำเงินได้ตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วอะครับทุกคนก็ผมว่าต้องผ่านมาทุกคนอะ เราก็จะต้องแบบว่า ต้องคิดว่าเราเก่งแหละอีโกเราก็ต้องมีใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
<chuckles> แล้วเราก็แบบโอ้โฮดูสิ บ้านเหรอปลดหนี้ไปเลย เออไปซื้อบ้านใหม่ก็ซื้อเงินสดไปเลย ซื้อรถใหม่อีกซื้ออะไรอีกทำทุกอย่างได้โอ้โฮเป็นใครใครจะไม่พองอะครับ
อืม
ก็พองลมหมดอะครับ
ครับ
แล้วผมก็อะลอง แล้วก็ดู
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าคนผู้ฟังในเนี้ยอาจจะมีใครสักคนที่แบบ ประสบความสำเร็จมากๆอย่างเงี้ย ก็พยายามควบคุมตัวเองให้ได้แล้วกัน
อืมครับแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับเหมือนแบบจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดอีกอย่างหนึ่ง
<chuckles> นี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ใช่พยายามควบคุมตัวเองให้ได้ก็แล้วกันว่า
ครับ
เราอย่าไปเหลิงกับความสำเร็จที่มัน เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันอันตรายมากนะอืม มันแบบสามารถลงไปได้ถึง จนเราแบบเหมือนอย่างหุ้นตัวหนึ่งที่เครื่องสำอางอ่ะ
ครับ
แต่ไม่บอกชื่อหุ้นนะไอ้หุ้นที่ลงเยอะๆนี่ไม่อยากบอกเดี๋ยวเป็นประเด็น แบบขึ้นไปถึงประมาณ27 บาทหรืออะไรเงี้ย ลงไปต่ำสุดก็คือ40 ตังค์อ่ะ จาก20กว่าบาทอะเหลือ40 ตังค์น้องเช็ค
ลงไป 99% โอ้โฮ
มีพี่คนหนึ่งอ่ะเขาเป็นข้าราชการเกษียณเขาเกษียณมาได้เงิน4
ใช่ ครับ
ล้าน แล้วเขาไปซื้อหุ้นตัวเนี้ยที่ประมาณ10 บาท10
โอ้โฮ
กว่าบาท
เงินหายไปทั้งครับ
มันลงไปถึงตอนที่เขามาปรึกษาผมอะมันเหลือบาทเดียวนะ
ครับ
จาก10 กว่าบาทอะ เขาก็บอกว่าจะให้ทำยังไงดีผมไม่กล้าบอกให้เขาคัดเลยอะ
ครับเขาเอาเงินทั้งชีวิตไปลงเลยอะ
ใช่แล้วเขาดันไปซื้อแบบ4 ล้านไปซื้อตัวเดียวอะ
ครับ
นี่คือข้อเสียของการ all in ตอนช่วงต้นคลิป ที่บอกว่า all in ใช่ไหมจำได้ไหม
ครับครับ
ก็โดนเหมือนกันผมก็โดนเหมือนกันก็คือหุ้นไอ้ตัว30ผมไม่บอกชื่อหุ้นแล้วกันนะไอ้30 บาทลงเหลือ14ลงไปเหลือ7เนี่ย
ครับ
ฉะนั้นอย่าทำแบบนี้ครับ คือเราอย่าไปคิดว่าเราเทพเราเก่ง เราแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดที่แบบแย่มาก แล้วก็ต้องการลงทุนต้องมีการกระจายความเสี่ยง แล้วถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะแบบว่าไอ้นี่ได้เนี่ยก็ไปให้
อืม ครับ
มืออาชีพทำก็คือกองทุน
ครับ
ครับให้มืออาชีพอะที่เขาดูทุกวันไม่เหมือนเราเราต้องมีเวลาเอาเวลาไปทำงานต้องเอาเวลาไปทำธุรกิจรันธุรกิจใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเราให้มืออาชีพดีกว่า
ครับ แล้ว พี่แว่นพูดเรื่อง stop loss อะครับพี่แว่นมีเทคนิคยังไงบ้างเกี่ยวกับ stop loss ที่อยากมาแชร์ไหมครับ
คือผมบอกเลยว่าตอนที่หุ้นมันลงเนี่ย ที่เคยบอกว่า
เราจะ stop loss ตอนไหนเราจะรู้ได้ยังไงครับ
5% stop 10% stop เนี่ยมันทำยากนะ
ครับ
เราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันก็ขึ้น ทุกคนจะคิดอย่างนี้หมดแหละ เดี๋ยวมันลงแล้วมันก็ขึ้น คือผมบอกเลยว่ามันต้องกลับมาดูพื้นฐานนะครับ ว่าพื้นฐานเนี่ยมันไปได้จริงไหม คือถ้าพื้นฐานมันไปไม่ได้เนี่ย ก็ต้อง stop อ่ะเพราะว่าผมซื้อบาท50ไป stop 80 ตังค์มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
<laughs> ระหว่างทางผมก็ต้องต่อสู้กับตัวเองตลอดว่าเอ๊ะเราจะ cut ไม่ cut แล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมพอมันลงมาเรื่อยๆมันก็ยิ่งขาดทุนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนสุดท้ายผมตัดสินใจว่าผม cut ละ
อืม ครับ
มันตอบไม่ได้อ่ะม
ตอบ
ันตอบยากอะครับมันตอบยาก
ครับ
มันตอบยาก
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้วที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ตก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับเพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ One Stop Service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ